ส้มปณิสลานะจ๊ะ ขอได้รับความขอบคุณจากพวกเรารัตนศิลป์อินตาไทยราชครับ เริ่มต้นช่วงคอนเสิร์ต กับผลงานเพลงแรกโดยน้ำส้มปณิสลา อยากเปลี่ยนนามสกุลครับ ส่งมอบความสุขต่อให้กับพี่น้องแฟนๆโดยพระเอกมาร์คบัสกร บอกตรงๆว่ารักน้องจังเลย
น้องมาร์ครัชกรสวัสดีครับ บอกตรงว่ารักน้องจังเลยใช่เลยใช่เลยน้องคือคนที่ใช่ ก่อนนี้พี่ไม่เคยรักใคร มาเจอสาวไว้แล้วสนใจใจ
ใจ พร้อม หรือยังจะรักพี่ สองชีวิตจะร่วมทางไม่หวั่นไหว ส่วนที่100%พร้อมเต็ ใจ ยากเพียงไร จะไม่แค่ แม้ นิดเดียว หนทางเที่ยวไม่ไหลทางแต่ทุกทางไอ้บอกเกี่ยว เจ้าผู้เดียว ที่เลี้ยงได้ สิจนให้ เพียบ่แนมสมควร แท้ โอ้ย คนงาม
เธอพร้อมหรือยังครับ โดยน้องไออุ่นรัตนศิลป์มาม่วนกับหลานหน่อยครับผม
พร้อมหรือยังจะมองมองเราพร้อมหรือยังที่วังพระนองชายเฝ้ารอฝ่ายน้องให้ ยอมไปซะอย่าทวงตามชีวิต เชื่อสนิทไม่ดังฉันชายหงถ้าไม่พร้อมให้น้องบอกตามตรงส่วนพี่เจาะจงยอมยอม อยากจะคิดถือว่าได้กันแสนดีหลังสู่ฟ้าหน้าโดยตามที ยามจนมีการย้อนอย่ามา คุณหมอเอ๋ยแต่ก็สั่งสอนไปยังละน้องที่ของนับน้องมาแบ่งกันบุญสาธุบุญแม่ที่ดังท่านยังที่จะมองเห็นน้องเอาละสองมาเรียเอากันแล้วที่มาไปทำยาหากระตาไปหน่อยไม่ยามบ้านเอา เจ้าอวยอวยพอยอแค่ในเจ้าพันสักแอนแอนเพียงไปนำอายกายมาคนหลายเป็นคนเห็นคนกบซองอยู่หลังหลังนั่นแม่นนอนทางหน้านั้นแม่นพี่ชายฟ้าอวยพรให้กับคนทางสวัยอนาคตไกลคงไม่เศร้าไม่เหงาพี่ว่า ยามเจ้าเหงาพี่จะเฝ้าเช็ดน้ำตาทำกับไม่เถิดนะร้องเป็นดังโอนา พี่ได้มาเสียโอกตั้งแต่บ้านที่บ่อยู่ไกลพี่ได้มาเสียใจตั้งแต่บ้านที่อยู่ห่างพี่พ่ออยากนอนหลังเฮือนเข้าไปใส่พี่พ่ออยากบ้านนอนบ้านเข้าใส่กันกะจังบ่แจ้งปนวันสองเฮาหัก ขอบคุณค่ะ
ฝาใครดีครับ พิเศษสุดทักออนไลน์พร้อมครับ
ที่น้องสาวมาบางอาทิ มารักเจ้า รักเป็นเช่นฟ้า และมาภูเขาที่ชมเขา จบชั่วคราวก็ไป เจ้าในวันเขาเธอต่อไปในดินที่ฟ้าอยู่ที่ใจ เธอตัวไม่มาครูเอาไปเจ้าฟ้ามาของได้ เห็นเฝ้าเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกล ความบังสุขแนวดินมันนำมีกันอยู่แล้วความบางสูงไม่มุ่งดิ่งคนมาหาคนปัญญาบ่เอาอะไรอันตัวไอ้คือดินภาษานั่งเป็นนางฟ้ามุ่งขาทางขา ลาวันที่มันออก เส้นทางเงินทองสองเรามันห่างกัน ยศศักดิ์ชายาติกา วันน้ำคุณอามันไม่อาจจะกันได้เลย แล้วเธอก็ห่างกายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นคุ้นเคยที่มองเจ้าและไกลทางไม่อาจเดียวรักได้ เลยก้อนเฉยเฉยก็เลยก้มน้ำตา คนมาฝากคือน้องรักษามันเดินไหลก็ยางลงทางก็ถูกมันละอูกันนี้เจ้าดังที่บ่ดีคุณหมอน้อยสิ่งแค่ค่อยที่เป็นคุณฝ่าไปตอนมีหายลงยามาลงดูมือที่เกิดเป็นสี ไปที่เถิดฟ้า ที่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงไกล ขอบคุณเธอที่น่ารัก ลืมเจ้าน้องลืมมาร่วมเคียงดินได้ ขอเจ้าลาไกล บินมาแค่ดินหาฟ้าเลย คำเอ่ยบอนเคยยังไกลคำเอ่ยบอนเคยยังไกลคำไกลจากไอ้ายบ่ว่าเฮามันเป็นคือดินและฟ้าคุณค่าอยู่ห่างกันเงินวันเจ้าได้ไปเขาเองพี่ไม่เคยว่า แย่แล้วแล้ว เจ้า แล้ว ขอบคุณค่ะ
ดีใจแค่ลานน้อย พี่น้องในพวกติดตาม นะครับผมอุ่นกับกำลังใจครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ นะครับให้โอกาสว่าดีทักทายพี่น้องแค่แป๊บนึงก็ลูกครับ
สวัสดีค่ะน้องอ้วน ตนศิลป์คร
คัรับผมว่าเป็นมาเป็นไปจะได้ปลามือนี้
บ
มาเล่นตลกให้พี่น้องเบิ่งจีลูก
โอแมนครับ
ไม่อยาก
เอาอุ่นมาเล่นเป็นพระเอก
โอ้เป็นพระเอก
แมนครับ
เอาไอ้อุ่นเราเป็นเลยจีลูก
บอเป็นน้องสิเป็นพระเอกเท่านั้นครับ
สิเป็นพระเอกเท่านั้นตลกว่าเอาเป็นว่า
แมนครับตลกน้อยอุ่นเล่นบอเป็นครับ
โอ้อยากเป็นพระเอกถ้าเบิ่งเพิ่นสิเป็นพระเอกได้เพราะคืนนี้นะครับเดี๋ยวก่อนสิเขาว่าเป็นพระเอกนี่พ่อเกิดกับพี่น้องว่าไปประกวดช่องทางเวิร์กพอยต์
อ่า อ่า
แมนค่ะ
อ่านตั้งแต่ปีไหนลูกไปประกวดอ่ะ
อ้อมไปตั้งแต่ปีที่แล้วครับช่วงต้นปีเลยครับ
ช่วงต้นปี
แมนครับน้อยอุ่น
และ รายการอะไรลูก
ไปฮอดรอบรองชนะเลิศครับน้อยอุ่นไปไม่ต้องข้ามสามใบครับ
โอ้โหรอบรอง ไม่ทองคำสามวัย
ครับ
นะครับอยู่ที่เวิร์กพอยต์
แมนครับ ใช่ครับ
เข้าฮอดรอบรองชนะเลิศเลยเป็นบอลูก
แมนครับ
นานโอ้ยไม่
เกือบชิงกันอีกเดียว
อีกนิดเดียวนะครับก็สิได้เป็นนะครับดาวรุ่งนะครับชนะ
แมนครับ
ครับ
เลิศเดี๋ยวว่าร่องชนะเลิศมาแล้ว
ใช่แล้ว
บานี่มาหัดร้องหัดล่ำนี่สิเป็นพระเอกกันพี่น้องเมื่อคืนนี้ล่ำเป็นละทีลูก
เป็นแล้วครับ
เอาผู้ได้หัดไห้ก่อน
พอหนึ่งสุรชาติครับ
เอาวันหนึ่งสุรชาติเอาบักลาว่าสุพี่น้องฟังมาดูเพราะสังเขปจังน้อยกันนะถ้าว่าล่ำเป็นแล้วพี่น้องสิบ่เสียเด้เอายาวมาดู
แมนครับ ได้ค่ะ
เอาให้ฟังแบบสังวาสล่ำพื้นของอินตาเทราชครับพี่น้องครับ
วันธนากาบก้มทูลบาทธุลีก่อน ประทานพรวอนขอ ขอบพระคุณปานี เป็นบลาตีลำวันคำก่อนก่อนเอ็นประหารเพนยกไว้ วนนมเหนียวจ้า ยกไม่ยกใส่หน้าคนิ่งแห่งความหลัง คุณครูบาเคยสอนแต่งก่อนหอนเลือง นำมาอินตาเจ้าประพันธ์ก่อนคนเก่าเพิ่นหักสอนแต่เขาเดิมเรื่องก่อนคน ก่อนไหนเพิ่นคิดคนออกมาว่าจนหมดจนถึงเข้าอนาคต สัวการก็เลยสิ้น วิญญาณลอยนางฟ้า ไปหาสูงสัวยกมือขึ้นเหนือหัว ก็จะมาเรียกคุ้มความไม่ยาสุลืม แม่นเพิ่นลดสัวเมียนก็คือดังบ่ทันตายคุณความดีเหลือหลายก็เลยคนละทางขาย แม่นไปล้ำทางใดคงขอย่อมือไหว ว่านั้นถึงที่คุณความดีฝากไว้บ่ลืมได้ง่ายได้ เทพาในเขตทาง รักษาโลกโลกา ขอจงนั้นความมายาสุ มาทางเอื
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณอาครับผมมอบรางวัลให้หลานไส้หน่อย
ขอบคุณค่ะ
นี่คือสังวาสแบบล่ำพื้น
สังวาสแบบอินตาแบบลำเพลิน
รุ่นพี่ยังมามาตั้งได้เลยเนี่ย
ครับผม
แบบล่ำพื้นนี่หาฟังยาก
แล้วก็ถือว่า ว่ายากสำหรับผมแล้วก็อีกหลายๆคนที่มาเรียนถือว่าว่ายาก
ว่ายาก เอาน้องไอ้อุ่นว่าได้เหรอถือว่าสุดยอดอัจฉริยะเด็กรุ่นนี้
ครับ ครับอัจฉริยะผมมองว่าเป็นอัจฉริยะเด็กรุ่นนี้นะครับ
ครับ
ให้พี่น้องแฟนๆตัดสินซอยกัน
โอ้ตัดสินซอย
แล้วก็ บ่มีแต่จังหวะนี้เด้เป็นของอินตามีอีกจังหวะที่มันสับๆเร็วๆ
เอาแบบล่มพันผ้ากาเต็นก่อนมาต้องดูลูกว่านี้
ได้ครับ
นะครับ
ฟ้อนซอยกันกับน้องไออุ่นครับผม แต่ว่าเงือด ใหญ่แล้วทั้งฟอนทั้งไห้
หมอลำเพื่อนเขาคนขอนแก่นคนในแดนเป็นไทยได้น้องหวังดี ลำแบบนี้เขาต้องคอยตาสอนคน